เพื่อนๆ ตอนนี้ผม มา อยู่ที่บลูลากูน แล้ว นะ ผมก็แบบ ไม่มีใครเลย เพราะว่าผมมาแบบตอนค่ำตอนเย็นแล้ว นี่ผมจะแบบ มากระโดดน้ำนะ เขาบอกว่า มาถึงบลูลากูนต้องมากระโดดน้ำตรงต้นไม้ต้นนี้นะเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นเราจะมาไม่ถึงนะ เออผมก็เลยแบบ กระโดดน้ำก่อน นี่เลย นี่เลยเพื่อนๆ สวยไหม น้ำใสเรียนเย็นตัวบา ตัวบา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  โอ้ยมันหนาวมากเลยนะเพื่อนๆ กินมันเข้าไปแล้วมันหนาว เราจะขึ้นไปกระโดดน้ำนะ นี่ คือข้างบน <laughs> เฮ้ยมันสูงมากนะเพื่อนๆมันสูงอยู่นะ ดูดิ สวยมาก สวยมากเพื่อนๆ ดูดิสวยเลย สวยครับ ปอนสูงครับ ที่นี่ บูรากู มันเยี่ยมมาก โอ้ สุดๆเพื่อน